นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า กระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งเป้าหมายปีนี้จะรณรงค์ฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนครบ 1 ล้านโดส โดยศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข สามารถฉีดให้แก่ประชาชนได้มากกว่า 1 ล้าน 3 แสนโดส ขณะที่การฉีดวัคซีนสะสมทั่วประเทศแล้ว 50,080,565 โดส และเร่งฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็ม 3 ให้แก่ประชาชนที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็ม ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา โดยสามารถฉีดบูสเตอร์เข็ม 3 ได้มากกว่า 150,000 คน กระทรวงสาธารณสุขจะทยอยให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยและเสริมภูมิคุ้มกันโรค สำหรับสถานการณ์วัคซีนหลังจากนี้จนถึงสิ้นปี ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นถึงการจัดหาวัคซีนได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ ถึงเดือนธันวาคมนี้ประมาณ 125 ล้านโดส และตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป จะเร่งฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรทุกกลุ่ม เพื่อจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ส่วนวัคซีนชนิด mRNA ไฟเซอร์ที่รัฐบาลจัดหามาประมาณ 10 ล้านโดส เพื่อฉีดให้แก่เด็กอายุ 12-18 ปี มีแผนทยอยเข้าประเทศไทยสิ้นเดือนนี้ถึงสิ้นปี โดยย้ำให้ผู้ปกครองพิจารณาให้บุตรหลานเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์ รองรับกลับไปเรียนหนังสือได้เร็วที่สุด นอกจากนี้ได้รับความร่วมมือจากประเทศพันธมิตรอาทิ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน ได้ร่วมบริจาควัคซีนให้ไทยมาต่อเนื่อง
เรามีตัวเลขใหม่เพื่อให้เกิดความมั่นใจความอุ่นใจแก่พี่น้องประชาชนนะครับว่าเราได้ฉีดวัคซีนสะสมทั้งหมดทั่วประเทศเกิน 50 ล้านเข็มแล้วครับหรือ 50 ล้านโดสนะครับมีทั้งผู้ที่ได้มารับวัคซีนเข็ม 1 ผู้ที่มาได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 และผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 การให้บริการวัคซีนเข็มที่ 3 แก่พี่น้องประชาชนรับการฉีดวัคซีนซิโนแวค2เข็มแรกเราก็ได้เริ่มทำการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่ 3 เราฉีดไปทั้งหมด 150,000 กว่าคนนะครับ